โอ้ยข่อยก็มักแปดมักนี่เดียวมักแปดมักสามนี่แล้ว
แปดนี่บ่พ่อ
ก็เฮ็ดแต่สูตรนี้มาตลอด
5ปี เอาแตะสูตรนี่แหละมีถืออยู่ เขียนไว้ฝันหน่อยเขียนมันถือกับสูตรเอาหน้าต่างไปเอาเก้าอี้ไปยืนเขียนอย่างคนไปลืมอย่างคนงานเดียวกันไปลืมแล้วข่อยเฮ็ดคนเจอนะ
ค่ะ
เต็มแพ้เลยว่ะ
โอ
ฝันเห็นหลวงพ่อ้นี่แหละ ยกมือใส่หาเก้าหา เขียนไว้หาเก้าหาร้อยคูณร้อย
เอาเก้าอี้ขึ้นไปเขียนไว้เลย
เอาเก้าอี้ขึ้นไปเขียนไว้ยันคนไปลืมสามตัว
เขียนใส่กระดานเตรียมเปี้ยเลย
ตั้งแต่กี้
เขียนใส่ขอบ ปูนบ้านเฒ่าแก่น่ะนะ
ค่ะค่ะบ่ถือน้ำกันหมดปานหยังบ่พ่อ
ใครยังว่าลืมคือเขาคนยังลืมยังว่า
เขียนไว้ เขียนไว้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะ คุณพ่อ
ดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
โอ้ย
อีพ่อ อีพ่อมาวัด
มา
มาเพ่น
เพ้นถืออยู่
มาเพ่น ก็เลยถามพ่อว่าพ่อถือเลขบ่ถือว่าซั่น
สามมันมีมาหามันออก03เนาะ
จ้า 603
ค่ะ
3 4 5 6 7 8สลับกัน
อืม
เลขพ่อนี่เลขคำนวณบ่เลขฝัน
เลขมาจากโอ้ยแต่ อยู่กรุงเทพฯแต่สมัยเป็นหนุ่มปุ่น
โอ้
สูตรเอามาจากกองฉลากถ้า
สูตร
อืม
พูดเท่าเยอะนี่
โอ้สูตรออกมาจากกองสลากโอ้
งวดนี้ตัวใดก็พ่อ
มันเดี๋ยวมีต่อเลยเอาต่อเนี่ย
เราจะไปเขียนให้
อ๋อ เราจะเอาซอให้อีพ่อเนี่ย
เอาซอให้เล่า
ถ้ามันเขาบ่เขากันแล้วไป
ค่ะเนาะ
เราจะเขียนให้
เอาซอให้พ่อเนี่ยเอาซอให้พ่อเนี่ย
ขอเดี๋ยว หามองนั่งให้เราก่อน
จ้านี่ละเราสิมาหาซอนี่ละแล้วมา
เดี๋ยว ของพ่อไง ฝันจังไหนก็ฝันจังไหน
บ่ได้ฝัน
ฝัน
สูตรคำนวณสูตรมาตะกอง
เลขวัว เอาต่อ
เอาซอเอาปากกา
สลากคุณนะ
เอาปากกามา
บ่พ่อเดี๋ยวเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวใจเย็นๆ
ให้ เอาคลิปนั้นนี้
ให้ออกเขา
เคย
น้ำเขาอยู่ได้ล่ะ
เราเคย
ลำพ่อพันยางมานี่
โอ้ถึกวันนั้นถึกอยู่ได้ล่ะ
วันนั้นก็ถือครับ
แล้วถืองวดนี้แล้วก็ถือ
เออ
หาเราไม่เห็น
งวด
เล่
พ่อใหญ่บุญเล่
เขาเคยลงคลิปเราอยู่จะโดนหรอ
อ๋อ สูตรเราเนี่ยสูตรแม่นเธอเด้
เลขสูตร
สูตรโอ
ได้มาจากกองสลากว่าที่สูตรนี่
้อีพ่อแล้ว เอาสูตรมาแต่กองสลาก
งวดที่แล้วถือบ่ข้อ ถือ
ถือตัวใดจ้าพ่อ
ถือทุกงวดแล้วว่าแต่เขาไม่ได้มาตาม
มันบ่ได้กลับลางเทียมันก็ถึงว่า
โอ้แล้วแกว่าจับ
จับใส่กันนั่นน่ะ
โอ
ไม่ได้หลายตัวได้เลย
้แบบ
เอา
เรา
มีเท่านั้น
มันจะเป็นแบบกล้วยบ่พ่อ
สามหาง
นี่แหละ
จะ
บ่เอาตอนตัวนี้เอารางวัลที่หนึ่งตั้ง
โอ้เอารางวัลที่หนึ่งตั้ง
ก็เท่านั้น บอกสูตรเท่านั้นแหละ แล้วแต่
โอ้เอาหางรางวัลที่หนึ่งตั้งไว้แล้วก็36
3 4 5 6 7 8 ลางเทียมันลางเทียออกมาอะไร
โอ้ โอ้ไล่ลงพุ่น อ๋ออีพ่อเฮ็ดสูตรแบบนี้แล้วบัดนี้มืองวดวังหันเท่าใดพ่องวดวังหันลองตั้งให้เบิ่งแหน่พ่อ
มันหลอกเอียงวะ
งวดวังหันมันออกหยัง
มัน 7เอียงวะ7 9เอียงหมดก่อน
เอาตั้ง
7 7 9
เอา
หมดก่อนมันบ่ได้เขาจับคนเขาจับถือเขาได้โตด
บ่โอ้เขาจับถือเขาได้ต้น
เพราะมันสลับกันลายนี่นะลายนี่
บัดนี้พ่อ โอ้
บัดนี้ให้จับ คือ3 4 5 6 7 8นี่เป็นเลขตั้งเป็นเลขอัน
แล้วมันจะคู่คืออย่างสี่หน้า
เลขตั้งไว้
บัดนี้คันสมมติว่าพ่อจับคู่ที่สิให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่สิจับแบบใดคะพ่อ
บนล่าง
ลอง
บางทีก็
บริ
สมมติว่ามื้อ
บุญเล่
วันเสาร์เนาะ
ค่ะ
เสาร์มีสองมีสามมีสี่มีสามตัว เขาก็จับลางเที่ยก็จับเอานี่เอาสี่เป็นหลักนะเอาสามเป็นหลัก3
จ้ะ
สามสี่
4 8 6 7 8เอา6 7 5จังซี่นะกลับกัน
อืม
เขาถือตัวรันแต่ว่าพอไปจับหรอกพอถือ สองตัว
โต๊ด โต๊ดสามตัวเลยบ่พ่อ
ตัวสามตัวเขาจับ
อันนี้คัน
สามตัวโต๊ดเต็มขนาด พ่อบุญเล่
คันจับนี่สามารถจับเป็น378จังสี่ก็ได้แม่นบ่พ่อ
เออแล้วก็สลับกันแล้วแต่กี่เฮ็ด
เอาให้พ่อจับให้ดีกว่าครับ
อ๋อ แม่น
ว้ายบ่หูหรอกจับเอารถ
บ่เอาพ่อมักตัวใด
มันมีตัวไหนแนะครับ มีซ้ำนี่บ่3 6 4 7
เอาพื้นโต๊ะข่อยมากนะข่อยซื้อตัวนี้กับตัวนี้
โอ้
83
83
38
8 เออ8
38
38แล้วซื้อ38 ตัวเดียวนี่บ่พ่อ
โอ้ 38เอาก็จะเขียน
โอ้ยมัน
เอาเขียน 38
ตัวนี้เลยเด้อเขียน38เลยเนาะ
บ่มัน
เขียนเรียงนี่ไว้เขียนเรียงแบบนี้ไว้แล้วจังเขียนตัวมักเรา
แล้วแต่จับใส่กันแล้วในคุณความฝันน่ะนะ
อันนี้
38วงกลม
ความฝันตอนนั้นแหละ
เป็นสูตร
3
ฝันเห็นปลาเขาก็ตีไปตัวติดตัวเลย
4
เอาวันนี้พ่อฝันว่าอย่างไรก่อน
5
วัน
ฝันเห็นปลา
ฝันเห็นปลา
อืม
6
ปลากะสิบ่ มัน
8
ปลา
ปลาเป็น8
7 8 5คือ
785 จับเนาะพ่อ
ซื้อยังไง
จับ
จับเป็นเจ็ด
จับเป็น 7
ปลาก็แปดมือก็ห้า
อันนี้เป็น
โอ
นี่นะ
้ 785
785
อยู่ในสูตรบทตัวนั้น
เอออยู่ในสูตร
แม่นก็อยู่ในเลขกันนี่แล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเขียนอยู่จะเฝ้าเด้อใจเย็น
เอ้ ยจะเฝ้าต่อ
อีพ่อเราฝันเห็น
ๆ
กำนัน
ปลา
ต้องหันพอแล้วว่า38มันบ่
ใจ
เอาสามตัวแล้ว
38
บ่
ก่อน
เอา3ตัวก่อนเม็ดเงี้ยก็
785
ฝันเห็นปลาบ่พ่อ
เออ
7
7
ฝันเห็นปลานะคะ
8 5
8 5
กับ38
แล้วก็38เนาะที่พ่อเรา
จ้า
ว่ามา
จ้า
38
แต่ว่าคัน FC บ่มักนำพ่อก็จับเอาได้ในนั้นมาแน่นอนแล้วว่า
จับเอาในนี่เล ข6ตัวนี่จับสลับค่อยไปค่อยมาก็ได้เนาะ
จ้า ค่ะ
เดี๋ยวต้องเขาจะเฮ็ดเอา
ให้พ่อแล้ว
เอา
เนาะพ่อ
ให้พ่อถือให้แน่บัน
ให้พ่อแล้วถือให้แน่พ่อเอาถือ
เลข
พ่อบุญเล่นะคะ
เอาอธิบายให้พี่น้องฟังเนี่ยครับอยู่ในวงกลมสี่เหลี่ยมน่ะคือหยัง
นี้นะคะท่านผู้ชม
ก็คือมีหัวสามมีหกมีแปดจังซี่นะ
คือเป็นเลขตัวหลัก
คือตัวหลัก
ตัวหลัก
แล้วเอารางวัลที่หนึ่งตั้งตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสูตรเฮ็ดมาจาก
จักปีแล้วครับเฮ็ดมาจักปีแล้ว
จักปีแล้วพ่อ
เข้ากรุงเทพ16
โอ้ตั้งแต่อายุ 16สูตรนี่
ตั้งแต่อายุ 16ปี
จะเป็นหนุ่ม
ตอนนี้อายุเท่าไรแล้วพ่อ
จะเป็นหนุ่ม
66 67
ป้า
67 โอ้
จักปี
สูตรมี
หลายปีแล้ว
50 ปี
50สิบ่50
เอาคนก็ถือก็เอามาเข้ากับมาถามก็ให้สูตรเข้าไปบ่ขี้ที่ดอกแล้วถ้าเขาจะเฮ็ด
อื
ค่ะ
ม
ผู้ใดถามก็ให้
ให้บ่คิดบ่ว่าสิเอาอิหยังนะเขาดอก
ค่ะ
บ่ได้ห่วงเนาะ
บ่
ครับ
แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
อะไรมาแล้วคนนี้
แบ่งปันสูตรค่ะพี่น้อง
ไม่
สำหรับงวดนี้ก็พ่อเฮ็ดออกมาได้ มีเลข3เลข6เลข4เลข7เลข5เลข8เนาะอันนี้พ่อบอกว่าให้จับเอาจับกล้วยเอา
เออ จับ
แต่ที่พ่อจับให้นี่มี785กับ 38เนาะ
เอาโอ้ยข่อยตีความฝันได้ซื้อเราจับ
785
โอ้แล้ว
785
ฝัน
ตีง่ายๆ
มันก็อยู่ใน
แต่ว่ามันก็มาอยู่
ตีใส่ความฝันพร้อม
สูตร
ในนี่
แล้วมันเข้ากันกับสูตรพอดี
เออ ว่าจังอยู่บ่อยู่ดอกนะก็บ่แน่นอนก็บ่ฮู้
ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อ
ครับเป็นแนวทาง
แนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าส่วนมากมันก็เข้าแม่นบ่พ่อ
เขา
785และ 38
งวดที่ผ่านมาก็03บ่
ไอ้306เขาจับใส่กัน
30 โอ้ 3ตัว
โอ้
สามตัว
ถือ
โต๊ด
ยังว่าแล้วยังว่าได้โต๊ด
โต๊ดแล้วงวดว่าหัน
ไอ้โต๊ดเขาใส่โต๊ด
ยังว่า
เข้า 3ตัวพอ
จ้า โอ
ก็เลย้
งวดที่ผ่านมา
สามตัวโต๊ด
เอาพ่อพอแล้วครับ
306
ครับเอามาให้กล่องทางนี้เพิ่นเบิ่งนำ
งบหันเขาโต๊ดแม่นบ่ครับ 306ป้าด
เขาจับใส่นั่นนะเขาจับเนาะข่อยบ่ฮู้จักกี่จับมาเขาดอก
ถือโต๊ดตรงๆ
เขาเจ้าจับเอานะ
ถือโต๊ดตรงๆแบบเดียว
ถือโต๊ดตรงๆหมายความว่าจั่งใดล่ะ
จับหมุนไปหมุนมามันก็ตรง
เอาก็ถือสามตัวแล้ว
สามตัว
สามตัวตรงตรง
สามตัว
โต๊ดตรงตรงสามตัวตรง
เขาถือ 1,500แล้ววะ
โอ
โอ้
้ย
โอ้เขาถือกันเรียก15 บาทได้1,500ไอ้ได้นั่น
โอ้ซื้อหน่อยพ่อเนาะพ่อเนาะ
ได้ 1,500โอ้คนเฒ่าเนาะเขาตีหน้าตีหลังอะนะ
ค่ะ
สูตรนี้ได้มา50 ปีแล้ว
โอ้ย50 กว่าปีแล้ว50 ปีพอดี
ผู้ใดขอก็ให้
ถ้า16
ตั้งแต่อายุ16
ถ้า16เขา
เดี๋ยวนี้ 67
ยี่ 16 20 20มาบวช
ก็50 40กว่า50
ก็มาบวชที่นี่ก็หลวงพ่อ
โอ้มาบวชที่วัดนี่บ่
มาบวชเลย22 22ไอ้25เอาเมีย
พ่อขอเลขวิ่งตัวหนึ่งพ่อเลขวิ่งวิ่งตัวหนึ่งมัก
แต่งงาน
มีว่าตัววิ่งครับ
หยังเลขวิ่ง
วิ่งแค่ตัวหนึ่ง
วิ่งตัวหนึ่ง
โอ้ยข่อยก็มักแปดมักนี่เดียวมักแปดมักสามนี่เดียว
แปดนี่บ่พ่อ
มาผมสิเขียนให้
มักแปดมักสามเลขวิ่ง
มัก 8กับ 3
8 3
เออ
แต่ว่าเราจับคู่มาแล้วนี่38
กับ
เอาวิ่ง8กับ3เนาะ
วิ่งแปดกับสาม
ค่ะ อันนี้คือมักส่วนตัวของพ่อ
8
มันก็อยู่ในสูตรนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
เออความฝันมันก็ฝันบ่แน่นอนเนาะก็พอก็เว้าให้ฟังซื่อๆดอกถามก็บอกไว้ซื่อ
ค่ะ
มันบ่ได้ขยายไปใส่ที่เลขมันอยู่ในอันนี้ในตัวนี้
อืม
แม่นค่ะ
ทำนี่ล่ะ
นี่ก็อยู่ในกลุ่มนี่คือเก่านี่
ในกลุ่มนี่เราคือเก่าล่ะ
วิ่ง 8กับ3
โอ้ เข้ามาแล้ว60 งวด
ก็ตั้งแต่อายุ16 เนาะ
บ่
ก็อายุ 16
ก็
บ่แม่น
มันก็
แหม่
60 งวด
เจ้าของเล่นบ่เล่นบ่เล่นข่อยมันเล่น
แม่นว่าเออมันเลาะ
เขามาแล้ว 50 ปี
50 ปีเนาะเขามาแล้ว50 ปีพี่น้อง
ซ้ำอายุเลยเนาะ
ซ้ำอายุแหม่
เราเฮ็ดสูตรมาตั้งแต่ 16
ตั้ง ตั้งแต่16 ปีป้าดเฮ็ดจังใดมึง
พากัน
สูตรนี้ได้มาจากกรุงเทพพ่อเนาะพ่อ
เจ้าหก
ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่กับเฒ่าแก่
ค่ะ
อยู่เฒ่าแก่ก็16ถึง20มาบวช กลับไปอยู่อีก5 ปีไปอยู่ซอยข้าวสาร5 ปี
ก็เฮ็ดแต่สูตรนี้มาตลอด
เอาแตะสูตรนี่แหละมีถืออยู่ เขียนไว้ฝันหน่อยเขียนมันถือกับสูตรเอาหน้าต่างไปเอาเก้าอี้ไปยืนเขียนอย่างคนไปลืมอย่างคนงานเดียวกันไปลืมแล้วข่อยเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นะ
ค่ะ
เต็มแพ้เลยว่ะ
โอ
ฝันเห็นหลวงพ่อนี่แหละยกมือใส่หาเก้าหา
้
เขียนไว้หาเก้าหาร้อยคูณร้อย
เอาเก้าอี้ขึ้นไปเขียนไว้เลย
เอาเก้าอี้ขึ้นไปเขียนไว้ยันคนไปลืม
เขียนใส่กระดานเตรียม
มีงวดเดียวน่ะถือ3ตัว
เขียนใส่กระดานเตรียมเปี้ยเลย
ตั้งแต่กี้
เขียนใส่ขอบ ปูนบ้านเฒ่าแก่น่ะนะ
ค่ะค่ะบ่ถือน้ำกันหมดปานหยังบ่พ่อ
ใครยังว่าลืมถือกับคนยังลืม
เขียนไว้
เขียน
ยังว่า
เขียนไว้ซื่อๆบ่ได้
แล้วบ่ได้ซื้อ
ฟังว่าแต่ลืมไปอย่าง
ซื้อ พ่อที่มาของสูตรพ่อที่มาของสูตร
นะ
แค่ว่าที่เนี่ย
ที่มาของสูตรได้มาจังได
โอ้
ดังเลยงานนี่
ดังแล้ว เสียงระฆังลั่นแล้ว
คือว่าคน
ที่มาของสูตร
โอ้ที่มาน่ะ คนพี่น้องบ้านเชียนนี่แหละเขาไปอยู่กรุงเทพเขาอยู่วัดมหาพฤกษ์ไอ้โอ้ยมหาไอ้วัด
ค่ะ
รัตนสงคราม
ค่ะ
นั่นแหละทางสนามหลวงเราไปนอนนั่น ก็ได้ลูกชายก็ไปอยู่หันน้ำกันอยู่ บวชก็ได้ดูเลยกันน้ำกัน
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเรียนในภาษีแค่
เพิ่นเลยให้สูตรมาแม่นบ่พ่อ
ก็ได้เอาสูตรมาคุยกันเรื่องเลขนี่แหละเขาก็ได้เห็นสูตรให้มึงก็ได้จำมันเอาพูดเลยอ่ะ
ค่ะก็เลยจำเอาเลย
ก็ได้จำมันตะลักร้อยมาเท่านั้นแหละลักตัวเดียว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ส่วนมากมันก็เข้าเนาะพ่อ
หน่อยนักหน่อยนะ
จังหวัดที่ผ่านมามันก็สามตัว
หน่อยนักหน่อยนะที่จะรุด
เลขไม่หลายตัวบ่
ส่วนมากก็จะเข้าเรียกว่าหลายตัวผมนะ
อ่ะ โอเค
สำหรับงวดนี้ก็มี7 8 5 3 8ยิ่ง8กับ3นะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะพ่องวดนี้ค่ะ
ตอนนั้นเนาะน้องเนาะ
ปิดคลิป
บ่ได้ยินพ่อ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้คุณพ่อคะ
ว่าลอยพูดแล้ว
โอ้
ว่าลอย
100%
โอ้
อ่ะขอบคุณอีพ่อหลายๆจ้าพ่อบุญเล่
ร่วมมันจ้ะ
ค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะคุณ
นะคะขอบคุณค่ะ
100%
พ่อขอบคุณ
โปรด